ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
โอเค กลับมาแล้วในช่วงที่ 2 Up to Date นั่นเองเรามีเรื่อง Up to Date ให้คุณวันนี้ 2 เรื่องเป็นเรื่องที่หลิงกับแบมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนั่นแหละ และอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้ทั่วกันในเริ่มจากเรื่องแรกกันดีกว่า
ใช่
ปกติถ้าพูดถึง motorway หรือ expressway คือทางด่วนเนี่ยเราจะใช้ยานพาหนะคือ
รถ
รถยนต์ถูกปะแต่วันนี้มี motorway สำหรับเรือ
จริงป่ะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกสะพานเรือมอเตอร์เวย์นั่นเองเรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไง
ครับ
เขาบอกว่าสะพานอันนี้เขาเป็นสะพานคลองที่ริเริ่มมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ 1938 นะคะ เขาก่อสร้างไปได้แป๊บหนึ่งเขาก็หยุดชะงักลงเพราะว่าช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดีเลย ที่เรามองเห็นข้างบนเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบทางด่วนใช่ปะแต่มันเป็นสะพานสำหรับเรือนั่นเอง
โอ้โห
เขาเรียกว่า Magdeburg Water Bridge เป็นสะพานสำหรับเดินเรือ ที่เชื่อมต่อระหว่างคลองเอลเบอร์ฮาร์เวลและคลองมิดแลนด์นั่นเอง
ใช่ครับซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่อยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเรื่องของ วิศวกรรมแล้วก็ความเจ๋งในเรื่องของยานยนต์ต่างๆเนี่ยต้องยกให้เยอรมันเลยครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งสุดยอดงานก่อสร้างทางวิศวกรรมครับที่ยกระดับคลองคล้ายกับทางด่วนนะฮะให้เรือสามารถสัญจรได้ครับ
อืม ค่ะ
ลักษณะของสะพานอย่างที่เห็นนะฮะเรียกว่าเป็นสะพานคลองครับคือสะพานที่สร้างเป็นรูปตัวยูนะฮะภายในเนี่ยก็จะบรรจุน้ำเสมือนเป็นคลองเพื่อใช้ให้เรือสัญจรครับสะพานคลองนี้นะฮะยกตัวข้ามแม่น้ำเอลป์ริเวอร์นั่นเอง
ค่ะ
ครับผม
แล้วสะพานนี้นะยาว 918 เมตรเลยนะคะแล้วกว้าง
ครับ
43 เมตร ถ้าดูดีๆ สองข้างสองฝั่งเลย คนสามารถเดินได้ด้วยนะ
อืม
แล้วน้ำลึกไหมอ้าว ลึกเหมือนกันนะ 4.25 เมตรเลย
ใช่
โดยท้องสะพานคลองเนี่ยจะยกตัวสูงจากแม่น้ำเอลป์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร
อ่า
6.25 เมตรนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะ สะพานอย่างเงี้ย แล้วน้ำมันจะเท่ากันไหม ถูกปะ
น้ำมันจะเท่ากันไหม
น้ำระดับน้ำมันจะเท่ากันไหมเพราะว่าบางทีมันจะต้องมีทางขึ้นทางลงอาจจะทำให้น้ำไม่เท่ากัน
อืมอืม
อาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบบเล่นแบบสไลเดอร์อยู่หรือเปล่า
ครับ
แต่สะพานนี้มีโครงสร้างที่เขาเรียกว่า Rothensee Boat Lift ที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ระดับน้ำทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย
อือหือสุดยอดสุดยอดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่เจ๋งมากๆก็คือออโตบานที่ในเยอรมันคือ
คืออะไรเอ่ย
มันคือทางด่วนเนี่ยแหละซึ่ง ทางเยอรมันเนี่ยเป็นที่แรกที่คิดทางด่วนเลยนะพี่
อื
แบบว่าไม่มีไฟแดงไฟเขียวไม่มีไฟจราจรแล้วไม่มีการหยุดรถอ่ะ
ม
คือที่แรกเลยก็คือที่เยอรมันเนี่ยแหละ
อ๋อ เขาเรียกโอโรบาน
ออโตบานใช่ซึ่ง
อ๋อ
Auto เนี่ยก็คือรถ Bahn ก็คือแบบเหมือนทางด่วนเนี่ยแหละ
ใช่ ก็คือสามารถขับไปได้แบบสมมุติแบบกรุงเทพพัทยาขับไปได้จะ1 ชั่วโมง
ถูกต้องฮะ ซึ่งเขาก็ออโตบานที่เยอรมันเนี่ยไม่มี speed limit เลยนะ
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าสามารถขับได้เร็วเท่าไหร่ก็ได้ แต่จะผิดกฎหมายถ้าขับช้าเกินไป
อ้าว เฮ้ยจริงเหรอ
เออ เพราะว่ารถเยอรมันเขาสร้างไว้ดีเหลือเกินนะฮะ
แต่ค่าเดินทางอาจจะแพงมากหมายความว่าค่าทางด่วนอะไรเงี้ย
เป็นไปได้ ใช่ครับ แล้วก็เขาก็รักษาถนนได้อย่างดีมาก คือหมายถึงว่าพื้นถ้ามีรอย
ผิวถนน
crack อะไรใช่เขาต้องปิดซ่อมทันทีเลย เพราะว่าคนขับรถกันเร็วมากนะฮะนี่ออโตบาน
เพราะ ใช่ใช่เพราะว่าเยอรมันเป็นสุดยอดประเทศที่เขาจะเป็นผู้นำเรื่องวิศวกรรมเรื่องรถยนต์เพราะฉะนั้นเรื่องการสัญจรหรืออะไรเงี้ยหรือเพื่อนๆที่เขาไปมาเขาจะบอกเลยว่าเมืองนี้เหมือนเมืองในฝัน
เรื่องรถเรื่องใช่
ซึ่งทุกอย่างมัน perfect มากโดยเฉพาะ
อ๋อ
ยานพาหนะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร public transportation
ครับผม ถูกต้อง
เช่นรถยนต์ เช่นรถเมล์รถสาธารณะรถไฟทุกอย่างคือแบบ
รถเมล์รถไฟอ่ะฮะ
perfect มาก
ใช่ครับ ซึ่งถ้าใครได้ไปเยอรมันเนี่ย ก็ต้องไปดูออโตบานลองขับรถดูนะฮะขับเร็วๆนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องไปดูที่เราเพิ่งอัปเดตกันก็คือนี่เลยนะฮะ
Okay.
Magdeburg Water Bridge นั่นเอง
เอออุ้ยผู้ชายต้องแบบต้องไป
อื้อหือ
test drive กันกระจายที่โอโตบานรู้แค่นี้แหละ
<laughs> ผมจะลงไปว่ายน้ำดู
เออ อย่างนั้นเลย นั่นคืออัปเดตข่าวแรกมาดู up to date ข่าวที่
<laughs> ครับ
2 กันดีกว่า สาวๆเอาวันนี้หลิงมีแบบลิปสติกแบบใหม่มานำเสนอเอาเผื่อใครอยากจะซื้ออยากจะจับจองเนี่ยเอาได้เลย
จริงอ่ะ
อันนี้เป็นลิปสติกเลียนแบบคนดังค่ะแต่เขา
ใช้ได้ไหมครับเนี่ย
เอาใช้ได้ใช้ได้อันนี้แต่ฟังราคาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะใช้ไหม
<laughs> เอาเหรอโอเคโอเค จะซื้อมาใช้หรือเปล่าด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นลิปสติกนะคะที่เราเห็นใช่ไหมอันนี้ยี่ห้อแม็ก
ครับ
แล้วที่เขาทำคือเขาเป็นศิลปะแบบหนึ่งที่ไม่ได้สร้างสรรค์อยู่บนกำแพง อยู่บนผืนผ้าใบหรือว่าบนเสื้อผ้าอะไรทั้งนั้นแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเป็นการสลักอะ
เออแกะสลักเลยเนาะ
จะมีศิลปินมาแกะสลักเป็นรูปดารา เป็นรูปนักแสดงเป็นเซเลบริตี้ต่างๆนะคนต่างๆ
ว้าว
มากมายเลยบนลิปสติกค่ะ ซึ่งล่าสุดนะเป็น artist หรือว่าศิลปินคนนี้ชื่อเมซัมนั่นเองเป็นเจ้าของผลงานการแกะสลักลิปสติกหลายแท่งเลย เขาเป็นคนฮ่องกงค่ะนี่น่าภูมิใจเป็นคนเอเชียคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงานบนลิปสติกหลายแท่งไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ อือฮึ
แบรนด์ Estee Lauder ก็มี MAC ก็มี Yves Saint Laurent ก็มีหรือ Chanel ก็มี
โอ้โห
ซึ่งถ้าเราดูดีๆอ่ะดูแต่ละคนก็จะเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
อันนี้คือ
นี่ ไม่รู้
โคโค่ชาแนลวะใช่ไหมฮะโอ้โห
Coco Chanel ใช่ อันนี้คือ Coco Chanel นะคะ
อ๋อ
โอเค ก็จะมีแบบศิลปินมากมายเลย
นี่เจ้าหญิงไดอาน่า
ใช่ ไดอาน่านั่นเอง
ว้าว
นี่ ต่อไป
ใครก็ไม่รู้นะฮะ
คล้ายๆนักร้อง Spice
เอสมอสเอสมอสนะฮะ
S Moss
อันนี้ก็เป็น
เขาบอกเป็นนักร้องแบบชาวอังกฤษ
นักร้อง ชาวอังกฤษนะฮะแต่หน้านี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะฮะ
นะคะ เอ อ แล้วมีใครอีก เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่อันนี้เป็นแบบหนึ่งใน Spice Girl ใช่ไหม Victoria Beckham
อ่า ฮะ ครับ อือหือ
โอเคนี่เหมือน
อันนี้หน้าเหมือนคลีโอพัทราเลยนะ
ถูกต้อง
<laughs> เอลิซาเบธเทเลอร์นะฮะ
Elizabeth Taylor
อืม
ว้าวอ่ะก็มีหลากหลายมากมายลิปสติกส่วนใหญ่ผ่านการแกะสลักมาแล้ว แล้วเขาก็มีการขายด้วยราคาที่ 450 เหรียญ US dollars
เอ้านึกว่าบาทจะควักเลย
ไม่ใช่ 450 อุ้ยไม่ 450 บาทยังไม่ได้เลยแท่งหนึ่งอะ
เออ
นะ 450 เหรียญ
450 เหรียญนะฮะ
US dollars หรือประมาณ 15,000 บาทต่อหนึ่งแท่ง
ว้า
เออ แต่เขาบอกว่าคุณสามารถทำเป็นหน้าคุณเองก็ได้นะ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ
ว้า
20,000 บาท
ว้า
ต่อหนึ่งแท่ง
ว
เพราะว่ามันงานศิลปะแบม มันไม่ใช่แบบลิปสติกเฉย
มัน จริงๆแล้วมันต้องเอามาใส่ในตู้เลยอ่ะ
ๆ เออ
ไม่ใช่ว่าตู้แบบว่าตู้ธรรมดาตู้เย็นด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะว่าร้อนเสร็จยังไงละลาย
ละลายใช่ไหมโอ้อยู่ที่ไทยนี่ต้องเอาใส่ freezer เลยอ่ะ
ก็ไป search ได้นะศิลปินคนนี้ชื่อเมซัมนั่นเองเผื่อแบบคุณอยากได้อยากจะสั่งแบบจับจองใกล้ๆเมืองไทยด้วยอยู่ที่ฮ่องกง
ครับ เมซัม จ้ะนะฮะลองดูอ่ะสองข่าวในช่วง
นี่
Up to Date ของเรานะฮะพอหอมปากหอมคอในวันนี้ครับผมตอนนี้ขอพักกันก่อนครับช่วงหน้า
ใช่แล้ว ค่ะ
Travel Tips เนี่ยอย่างที่พี่หลิงบอกมีพาไปไหนนะ
พาไปทะเลมากมายเลย เดี๋ยวพากลับมาอัปเดตกันค่ะ ว่าเราจะพาคุณไปที่ไหนบ้างในทะเลไทยค่ะ
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา